ผมชื่อนายเดชพลถนอมกลิ่นชื่อเล่นชื่อเคนครับ
พรภัทรวรรณสิริเอค่ะ
ซูบารุ บี อาร์ แซด ครับ
Subaru บี อาร์ แซด สีดำเหมือนกัน ก็ประทับใจใน Rocket Sound ก็คือที่นี่นะคะ โชว์รูมใหญ่โตมีมาตรฐานค่ะ แล้วก็ช่างทำงานเรียบร้อย มีคุณภาพ
พนักงานเป็นกันเองนะครับ ราคาไม่แพงครับ ครับ อย่าลืมแวะกันมานะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หากพูดถึงการติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่อาจจะคิดถึงความยุ่งยาก ต้องเสียเวลานานในการติดตั้ง รถของคุณอาจจะต้องถูกรื้อถูกเจาะ หรือไม่ว่าจะเป็นงบประมาณที่บานปลายมากกว่าที่คุณได้ตั้งไว้ตั้งแต่เริ่มแรก วันนี้ตี้จะมานำเสนออีกทางเลือกสำหรับลูกค้าในยุคปัจจุบันที่ต้องการติดเครื่องเสียง แต่ว่าทำให้การติดตั้งเครื่องเสียงเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายไม่ซับซ้อน ประหยัดเวลา ประหยัดค่าใช้จ่าย และที่สำคัญไม่ทำลายรถของคุณ แล้วก็ไม่เสียพื้นที่ใช้สอยด้วยค่ะสำหรับลำโพงคู่แรกที่อยากจะแนะนำในวันนี้ก็จะเป็นลำโพง ตัวนี้นะคะ เป็นลำโพง หก นิ้วขนาดมาตรฐานของ Prism เป็นรุ่น พี เอส หกห้าสองสอง ซึ่งความพิเศษของลำโพงคู่นี้เนี่ยก็คือรถคือรถมาตรฐานส่วนใหญ่จะติดลำโพงที่มีขนาด หก นิ้วอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถนำลำโพงคู่นี้ไปติดตั้งในช่องเดิมๆของรถ โดยไม่มีการที่จะต้องตัดแต่งตัวโครงเดิมของรถ ซึ่งเป็นลำโพงที่มีความไวถึง เก้าสิบสี่ ดี บี ก็คือจะไม่กินวัตต์ สามารถนำ Head Unit เดิมของรถที่เป็น โอ อี เอ็ม มาจากโรงงาน หรือว่าจะเป็น Head Unit Aftermarket สามารถขับลำโพงตัวนี้ได้เลย แล้วก็จะให้เสียงที่อิ่มหวานฟังสบาย แล้วก็เป็นธรรมชาติ ส่วนลำโพงอีกรุ่นที่อยู่ในตระกูลเดียวกันก็จะเป็นรุ่น พี เอส หกห้าสองห้า ซึ่งมาเป็นลำโพงแยกชิ้นเสียงกลางกับเสียงแหลม เพียงแค่การติดตั้งลำโพงคู่นี้ก็สามารถทำให้ระบบเสียงในรถดีขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับก่อนติดตั้ง แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้แอมป์ที่สำหรับขับด้วยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ชอบความหนักแน่นแล้วก็พลังเสียงนะคะ เราก็มี bass box เป็น Active Subwoofer มาให้เลือกหลากหลายขนาด เริ่มตั้งแต่ หก นิ้วคู่ แปด นิ้ว แล้วก็ หก นิ้ว ซึ่งตัว หก นิ้วคู่เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบพลังเสียง แล้วก็เบสเยอะๆ ชอบความหนักแน่นของเสียง แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดในส่วนของขนาดของการติดตั้ง เราก็สามารถมาใช้ตัว bass box แปด นิ้ว ตัวนี้ก็จะได้ความนุ่มลึกของเสียง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว หก นิ้ว ซึ่งเป็นน้องใหม่ในตระกูลของเราก็คือเป็น Active Subwoofer ที่ขนาดเล็กที่สุดที่มีอยู่ในตลาดณตอนนี้นะคะสำหรับซับรุ่นนี้ก็คือจะไม่มีข้อจำกัดในด้านการติดตั้ง สามารถติดตั้งได้ในรถทุกๆประเภทเลยค่ะ ส่วนคำว่า Active Subwoofer เนี่ยคุณผู้ชมบางท่านอาจจะมีคำถามว่ามันคืออะไร Active Subwoofer เนี่ยก็คือเป็นซับที่มีตัวภาคขยายในตัว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีแอมป์อีกตัวมาสำหรับขยายซับตรงนี้ค่ะ สำหรับลูกค้าที่ขับรถ บี เอ็ม อาจจะมีคำถามว่าตัวช่องเดิมที่ติดลำโพงเนี่ยขนาดมันไม่เหมือนขนาดมาตรฐานของรถรุ่นอื่นๆ ของเราก็จะมีทั้งเป็นลำโพงแล้วก็ซับที่เป็นตัว plug and play สำหรับรถ บี เอ็ม โดยเฉพาะสามารถติดแล้วก็ plug and play ในช่องเดิมๆของรถ โดยไม่มีการตัดสายหรือดัดแปลงใดๆ ก็จะเป็นลำโพง สี่ นิ้วของ บี เอ็ม ในตระกูลเดียวกันก็จะมีเป็นรวมชิ้น แล้วก็เป็นตัวแยกชิ้นที่สามารถติดในช่องเดิมๆของรถได้ แล้วก็สำหรับซับ แปด นิ้วเนี่ยเราก็สามารถติดตั้งในตู้ใต้เบาะในตำแหน่งเดิมของรถได้เลยค่ะสำหรับลูกค้ารถ บี เอ็ม แล้วก็รถยุโรปส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะมีความกังวลหรือว่ากลัวว่าเมื่อติดตั้งเครื่องเสียงแล้วเนี่ยจะทำให้ warranty หรือการันตีประกันต่างๆของรถเนี่ยหมดไปไหม ซึ่งลำโพงชุดนี้เนี่ยก็ได้ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้โดยเฉพาะ เพราะว่าเราออกแบบมาเป็นระบบ plug and play จะไม่มีการตัดเจาะหรือว่าเปลี่ยนแปลงโครงสร้างใดๆเลย เพราะฉะนั้นก็หมดกังวลทางด้านปัญหาตรงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะก็เป็นซับขนาด หก นิ้วของ Vibe จะเป็น sub box ที่มีขนาดเล็กมาก จะมาในรูปแบบที่มากับเป็น sub box หรือว่าจะติดตั้งแยกก็ได้ แล้วก็การออกแบบงานติดตั้งเนี่ยจะบอกว่าซับรุ่นนี้เนี่ยจะออกแบบมาติดตั้งให้มีความแข็งแรงทนทานสำหรับซับรุ่นนี้ก็เป็นซับ หก นิ้วเป็นเป็นซับสายพันธุ์ของอังกฤษ เพื่อตอบโจทย์รถที่มีขนาดจำกัดในทุกๆประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นรถซูเปอร์ car รถอีโก้ car ที่มีพื้นที่ใช้สอยในรถค่อนข้างจำกัด แม้ว่าซับรุ่นนี้จะมีขนาดเพียง หก นิ้วจะมีขนาดเล็ก แต่ว่าก็ให้เสียงที่หนักแน่น แล้วก็ทรงพลังค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเครื่องเสียงมากคุณภาพที่จะมาตอบโจทย์ให้กับคนที่รักเครื่องเสียงอย่างคุณค่ะ เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป ความต้องการของลูกค้าจึงเปลี่ยนตาม การพัฒนาตลอดเวลาจึงคือหน้าที่ของเรา
เดี๋ยวถามพี่เอกก่อนค่ะอะไรทำให้จริงๆเราเคยคุยกันแล้วล่ะว่าทำไมพี่เอกถึงเลือกที่จะมาอยู่กับร้านนี้เนาะแต่ว่าต้องย้ำกันให้คุณผู้ชมทางบ้านที่ได้ดูตอนนี้อีกทีว่าทำไมถึงมารวมกันเป็น
ครับ อ่าฮะ ใช่ใช่ ใช่
Sound Up ในวันนี้ได้ทำไมถึงมาอยู่กับเขา
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่เหรอครับ
อืม
ฝีมือครับในการทำงานแล้วก็ความมืออาชีพของของ
อืม
Sound Up นะวันนี้นะครับทุกอย่างการทำงานเร็วนะคันนี้เร็วมาก
เร็วเร็วขนาดไหนคะอยากอยากทราบเวลา
คัน
<laughs> ไม่ถึงอาทิตย์อะ
ใช่ เดี๋ยวพี่
ไม่ถึงอาทิตย์ไปแข่งรุ่น Unlimited ฮะ Advanced Unlimited
Unlimited Unlimited ไม่ถึงอาทิตย์ครับ
คุณพระ
เฮ้ยจริงๆเหรอพี่
ใช่ครับไม่ถึงอาทิตย์
ครับเดี๋ยวเราดูงานที่ไม่ถึงอาทิตย์เราทำกัน
ไม่ถึงอาทิตย์ก็ที่ทีมทีมช่างทีมช่างที่นี่
โปร
คือลุ
ทำงานด้วยความ
มาก
มเลยเห
รวดเร็ว
อ่ะ
รอ
ลุมฮะลุม
ใช่ครับรุมเลยคือจริงๆคันนี้ตั้งแต่ออกมาเนี่ยก็ก็ก็ยังไม่ได้ขับเลยนะคือสไลด์วันนี้ก่อนละ
ตายตาย ว้าฮ่าเดี๋ยวนะ
ฮะ
รถใหม่ๆเลยเหรอคะออกจากศูนย์เลยแล้วก็สไลด์มาที่นี่เลย
ใช่รถใหม่ๆออกจากศูนย์แล้วก็สไลด์มานี่ก่อนเลย
แล้วก็ให้พี่ที่
ทำลื้อก่อนเลย
Sound Up ชำแหละเลย
ชำแหละชำแหละก่อนเลย
ไม่ไม่ไม่เรื่องของเรื่องซื้อรถมาให้สาวอัพ
หนูก็ว่ากัน
ยังแซวอยู่เลยว่าออกรถคันนี้มาให้สาวอัพ
ไม่หรอกเพราะด้วยฝีมือด้วยหรือเปล่าว่าปีที่แล
ใช่ใช่ด้วยฝีมือ้ใช่ด้วย
ว
เออ
ฝีมือด้วย
เรา
ทำ
ใช่
ติดใจ
ทำไมไวขนาดนี้หนูคิดว่าเป็นเดือนนะหนูไม่คิดว่าแค่อาทิตย์เดียว
เพราะมัน unlimited เนอะ
คือ คือหนึ่งคือพี่เอกเนี่ยไม่ชอบทำอะไรนานๆ
อ๋อเขาใจร้อน
นิดนึงครับนิดนึงนิดนึง
<laughs> นิดเดียว
ปุ๊บเดี๋ยวกลัวไม่ทันแข่งไงฮะอ่า
เออ
เดี๋ยวไม่ทันแข่งขันเราเลยต้อง ออกมาก่อนอะไรอย่างนี้
นอกจากความเป็นมืออาชีพแล้วก็ความรวดเร็วในงานของเขา
ใช่ครับ ครับ
อะไรทำให้พี่ยอมลงทุนกับเขาขนาดนี้อะพี่ทำไมจะต้องแบบพี่ไปติดใจเสน่ห์อะไรการแข่งขัน
อื ม
เทียบกิ๊กกันกับเพียใช่ไหมคะ
ขนาดนี้
จริงๆจริงๆคันนี้มันเป็นคันคันที่สอง
เออ
ใช่ปีที่แล้วมันเป็นอีกคันหนึ่งใช่ไหมครับแต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่ารุ่นเนี้ยหลายๆคนบอกมาว่ารุ่นเนี้ยรถคันเนี้ยอะคูสติกรถมันดี
ครับ ฮะ
แล้ว
เดี๋ยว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 พี่ไม่ได้เลือกรถเพราะความชอบเหรอ
ชอบด้วย
เลือกรถเพราะว่าอะคูสติกรถมันดีว่ะ
อะคูสติก
คือเราเราก็ชอบรถด้วยไงฮะ
ไปไปศูนย์รถปุ๊บอาคันไหนอะคูสติกรถดีสุด
คือคือ
คนอื่นดูภายนอกขอนั่งดูภายใน
คือเราก็ชอบรถเราก็ชอบรถลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วด้วยเพราะว่าเราก็ขับมาหลายแบบละเราก็อยากอยากให้มันสูงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
ฮะ
อ่า
ก็เลยโอเครุ่นนี้แล้วก็ได้ยินมาว่ามีคนบอกว่าไอ้รุ่นเนี้ยอะคูสติกมันดี
อ่า
ก็เลยเอ้ยเอารุ่นนี้มาลองดูละกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ประมาณอย่างนั้น
พี่ลองง่ายๆเลยเอารุ่นนี้มาลองดูละกันแล้วก็
มาลองติด
ลองที่สองล้านกว่า
unlimit ลงไปไปสองล้านเหรอ
ไม่ไม่เฉพาะรถ สองล้านกว่า
อ่ะก็เครื่องเสียงอีกโอตาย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 
ต้องย้อนกลับมา
ครับ
คันนี้อะคูสติกรถเนี่ยมันดียังไงคะพี่หนุ่ย
คือเนื่องจากด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างโปร่งฮะคอนโซลสองข้างเนี่ยอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรื่องของ mid bass นะฮะแล้วก็เรื่องของระยะเบาะตัวนี้ค่อนข้างจะเอื้ออำนวยฮะ
อ
ครับครับ
ื
ครับ
ม
ซึ่งเรามีแบบว่าข้อข้อได้เปรียบไหมคะในเรื่องของอะคูสติก
ถ้าอะคูสติกรถเราดีใช่เออเรามีข้อได้เปรียบคู่แข่งไหม
ก็ก็ ข้อข้อได้เปรียบก็คือเนื่องจากไอ้ด้านหน้ามันโปร่งฮะคอนโซลโปร่งเนี่ยอ่า ในเรื่องของบรรยากาศการฟังเพลงมันก็จะดีขึ้นด้วย
ดีขึ้นใช่
ฮะฮะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นเราก็จะตั้งอ่าเหมือนติดตั้งเครื่องเสียงหรือว่า tune up จูนเสียงอะไรอย่างเงี้ยได้ง่าย
ครับ อ่าจูนจะง่ายขึ้น
ได้ง่ายขึ้น
กว่ารถที่อะคูสติกยากๆกว่านี้
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ต้องครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ใช่เลยครับใช่เลยครับใช่
ก็เหมือนเราเรายิ่งกว้างแค่ไหนเหมือนเครื่องบ้านนะเนาะ
ฮะ ครับ
ยิ่งห้องเขาเป็นโถงยังไง
เหมือนมีโถงมาก
ครับ
มันก็
มันยิ่งดีกว่านั้น
ขึ้นใช่ไหมคะ
เออ
ครับ
ใช่
มันคือคนอื่นเนี่ยเขาซื้อรถมาเลือกรถที่ชอบ
ใช่
แล้วก็ไปให้ร้านเครื่องเสียงเลือกเครื่องเสียงมาเซ็ตเครื่องเสียงมาให้ถูกใจ
อืม
ที่นี่เลือกเครื่องเสียงก่อนแล้วค่อยเลือกรถ
จริงๆเนี่ยมันต้องเริ่มต้นมาจากจุดแรกก่อนว่า รถที่ทำเครื่องเสียงออกมาดีคือ รถแบบไหน
คือพี่มีจุดมุ่งหมายเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะอ่ะ
แล้วค่อยมาว่ากันตรงจุดนั้น ประมาณอย่างนั้นครับ
เออ คือคือไม่ได้เลือกรถมาใช้งานนึกออกไหมฉันเลือกรถเพื่อมาแข่ง
ตั้งใจแข่ง ฉันต้องเอาแชมป์อย่างนี้ในใจคิดอย่างนี้แล้วก่อนที่จะออกรถออกมาอีก
เออ ทำยังไงก็ได้ให้มันได้แชมป์เนาะ
ฮะ
ก็เลยเป็นความกดดันของ Sound Up
พี่โชคดีเนาะพี่ได้ลูกค้าอย่างเงี้ยโคตรโชคดีเลยอะอะไรเป็นมนต์เสน่ห์ทำให้พี่ลงทุน
หนึ่งเราชอบฟังเพลงก่อนละเราต้องรู้ว่าเราชอบฟังเพลงละพอเราชอบฟังเพลงปุ๊บเราก็ดูแล้วเราจะเอารถอะไรที่เราอยากฟังเพลงต่อ แล้วมันก็คือมีต่อยอดไปเรื่อยๆด้วยเรื่องของการแข่งขันต่อด้วย
ในบรรยากาศของการแข่งเนี่ย
อื
พี่ไปประทับใจอะไรกับเขาทำให้พี่ไม่ท้อทำให้พี่แบบเฮ้ยเอาอีก
ม
ถึงอยากจะลงแข่งอ
เฮ้ยเอาอีกเออเฮ้ยีเอาอีกอย่างเงี้ยมันคืออะไร
ก
สนุกนะครับมันตื่นเต้นดีนะได้ลุ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
<laughs>
<laughs>
คันนี้นี่ต้องบอกว่ารุ่นนี้ได้แชมป์มาเหมือนกันแชมป์อะไรนะฮะน้องปิ๊ง
ครับ เอ่อตัวนี้เป็นรุ่น Advanced Unlimited นะฮะครับ
บรรยากาศตอนแข่งของคันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ บรรยากาศตอนแข่งเหรอครับ
กรรมการว่าอย่างเขาฟังอะไรเขาดูอะไรยังไงบ้างอะคะพี่
คอมมงคอมเมนต์จากกรรมการ
เอ่อคอมเมนต์ดีครับมีแต่คำว่าดีอย่างเดียวชอบอย่างเดียวเลย
จริงเหรอ
ใช
กรรม่การฟังฟังนานไหมคะคันนี้
นานครับนานนานกรรมการเขาฟังเนี่ย
นานครับ นาน
สนามนี้เนี่ยจะแตกต่างจากสนามอื่น
ค่ะ
นะครับสสนามนี้กรรมการเขาเน้นฟังแบบ เอ่อให้ได้อรรถรสในการฟังฟังค่อนข้างจะดังเน้น dynamic เน้น Impact ซึ่งคันนี้ทำออกมาตอบโจทย์เขาได้ พอดีถูกหูกรรมการนะฮะ
อื
คือ dynamic ได้
ม
Impact ได้แล้วก็เรื่องของรายละเอียดทุกจุดเนี่ยได้หมด นะฮะก็กรรมการก็เลยให้คะแนนเรามาเยอะ
อ๋อ อ
อืม
ครับคืรับ
ใช่ครับ
ม
เขาฟังทุก track ที่ที่ที่ใช้
ทุกแท็ก
ในการแข่งขัน
ที่ใช้ในการแข่งขันนะฮะ
โอ้
ยี่สิบถึงสามสิบนาที
นาที ประมาณ
ครับ
โอ้นานนะ
โอ
ครั้บ
ก็เกือบสิบเพลงเนาะเพราะว่าแต่ละเพลงคุณผู้ชมค่ะตอนแข่งขันเนี่ยกรรมการเขาจะมีซีดีของเขา
อืม
ครับครับ
เอง
ใช่ครับ
ครับ
แล้วเขาก็จะฟังในแต่ละย่านความถี่
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพลงนี้
ต้อง
เหมือนเป็นช่วงนี้นะ
จะฟังเฉพาะเครื่อง
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
ความถี่นี้
ครับ
ยี่สิบถึงหกสิบหรืออะไรก็ว่ากันไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น รถคันนี้จะต้องตอบโจทย์ในทุกๆเพลงของกรรมการ
ใช่ครับ
แล้วก็ทุกย่าน
ใช่ครับ
ใช่
ความถี่ด้วยใช่ไหม
ถึงได้แชมป์มา
ฮะฮะ
ถูกครับ
โอ้
ครับ
ถูกต้อง
โห มีอะไรที่เขาเซอร์ไพรส์เป็นพิเศษหรือว่าเจอปัญหาโดนหักคะแนนตรงไหนบ้างไหมคะ
โอ้คันนี้ full เลยฮะคะแนนเต็มหมด
จริงโอ้โห
ครับ
ไม่
เต็มหมด
ไม่สนุกเลยอ่ะ ไม่ได้ให้ลุ้น
ไม่โดนหักเลยสักคะแนนเดียวเลยเหรอคะ
ไม่โดนหักฮะ เรื่องงานติดตั้งนี่เต็มฮะคะแนนเต็ม
เต็มแล้ว
ปีหน้าไม่มีใครแข่งด้วยแล้วพี่นุ้ย
โอ้
ติดตั้งเต็มนี่เจ็ดวันนะครับ
ครับเจ็ดวัน
ประเด็นคือเจ็ดวัน
เออใช่กันเลยบอกว่าเจ็ดวันเองแล้วได้
เจ็ดวัน
ครับ
คะแนนแบบฟูลทุกช่อง
ตั้ง
เอออาจ
นี่
ครับ
จะเพราะว่าพี่นุ้ยเนี่ยจริงๆแล้วถึงแม้
มันแบบ
Sound Up จะเพิ่งเปิดมาสองปีแต่พี่นุ้ยอยู่ในวงการเครื่องเสียงมา
ครับ
นานมาก
ตั้งแต่ แรกๆเลยใช่ไหมคะมันแล้วพี่นุ้ยค่อนข้างจะคลุกคลีกับงานแข่งมาตลอดเลยอะถูกไหม
ครับ ครับ <laughs> จริงๆ เมื่อสิบปีที่แล้วเรามีเคยมีแข่งนะฮะ แล้วก็เว้นช่วงไป
เออ
สิบปีฮะ เพิ่งมาเริ่มแข่งใหม่
เออดูดิแต่ว่าพี่แบบ
<laughs> ครับ
มันตรงจุดเลยเนาะมันตอบโจทย์เลยอะเป๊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 ะอย่างเงี้ย
ฮะ
คือมันตอบโจทย์เราด้วยในการฟังเพลงด้วยเราฟัง
ครับ
เออ
ลักษณะใกล้เคียงกับอย่างนี้พอดีด้วย
คือพี่ไม่ต้องไปปรับแก้อะไรอีกแล้วคือจูนแบบแข่งแล้วก็ฟังแบบแข่งเลย
ไม่ต้อง ฟังได้เลยใช่
ฟังได้เลย
ใน memory เดียวกันเลยทุกอย่างจาก
คือเราจูนจูนแบบว่าใน volume เบานะฮะ ก็ฟังเพราะ
เออ
high volume ดังขึ้นอีก ก็เพราะโดยที่ไม่เพี้ยน